ผีพิศวาสผีแม่เลี้ยงผีหมอนวดผีอำผีกระชากหัวผีเลียหัวผีเล่มละบาทผีต่างๆอีกมากมาย ก็เป็นนักสะสมการ์ตูนเล่มละบาทฉายาที่เขาเรียกกันก็คือป๋าเอ็กซ์ เก็บมาน่าจะร่วมเกือบ 30,000 เล่มแล้วนอกจากเก็บเล่มละบาทเก็บของที่เกี่ยวกับพวกไอ้มดแดงพวกฮีโร่ต่างๆของเล่นเก่าๆนั่นแหละ ของเล่นมันก็คือได้จับได้มองแต่การ์ตูนละบาทเรายังอ่านได้ไงมันก็เหมือนอ่านหนังสือจำลงใจอ่ะ ซึ่งการ์ตูนเรื่องระบาดมันก็มีหลายแบบมีทั้งการ์ตูนแนวปัญญาแนวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์บางอันมีคติสอนใจสอนให้เราทำดีอะไรต่างๆแต่ผมไม่ชอบแบบนั้นมันจะชอบที่มันเป็นแบบผีๆสางๆอ่ะอ่านแล้วเรากลัวอ่านแล้วเราคิดจินตนาการแล้วพอตอนคืนเนี่ยมันจะสนุก คืนนี้มาอีกแล้ว มันจะมาอีกวะเนี่ยเราไม่อยากนอนเลยพอหลับไปได้สักพักรัตนาก็รู้สึกว่ามีเสียงคนเข้ามาในห้องเป็นชายหน้าตาน่ากลัวมันตรงเข้ามาที่ร่างของเธอที่นอนอยู่บนเตียงอย่างหื่นกระหาย อ่านแล้วเรากลัวกลัวเราก็เสียวเสียวแล้วเราก็อยากอ่านอ่านต่อความกลัวมันเป็นเรื่องความฝังลึกที่อยู่ในเราสมัยก่อนพ่อแม่เราเวลาอะไรเนี่ยเราก็จะบอกว่าระวังผีหลอกนะระวังตุ๊กแกมากินตับนะระวังไอ้นู่นระวังไอ้นี่มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เหมือนกับกลัวผีกันมาตั้งแต่เด็กจะเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้พ่อแม่ไปด้วยหรือจะไปไหนกลางคืนเราก็กลัวแต่เรากลัวเราก็อยาก ในความเป็นเรื่องระบาดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือปกของมันกับชื่อเรื่องของมันมันเหนือเรื่องระบาดอะสวยงามอลังการมากก็จะวาดแนวอึมๆด้วยเราก็ซื้อมาพอซื้อมาอ่านแต่เราบางทีเราก็แปลกใจหน้าปกนี่สวยมากอึมมากแต่เปิดมาเนื้อในข้างในอะอาจจะไม่ใช่เหมือนในปก เพราะว่าสมัยก่อนมันเป็นลักษณะแบบว่าเขาจะอยากจะให้นักเขียนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสฝึกแต่คนที่จะวาดหน้าปกได้ต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานแล้ววาดได้สวยพอสมควรเขาก็จะมาทำวาดหน้าปกให้แต่เนื้อหาข้างในอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งบางเรื่องก็แบบไม่มีอะไรเลยจบสั้นๆรวดๆเนื่องจากมันถูกบังคับให้จบภายใน16แผ่นแต่ก็เป็นเทคนิคในการที่ให้คนซื้อชอบที่สุดที่เขาวาดสวยตาคมอึมมากเนี่ยต้องเป็นอาจารย์ชาตรีสังวรศิลป์ แกเขียนปกมาเยอะผมเจอที่ไรผมจะต้องเก็บของแกมาตลอดผีอำ
เขียนเอง ผีอำผีอำใช่ใช่
ผีอำ
เป็นเรื่องไม่คิดว่าจะมีใครเก็บผลงานของผมแม้แต่ตัวผมเองตอนนี้ที่บ้านรู้สึกจะเหลือ 3-4 เล่มเท่านั้นเอง เงินบาทหนึ่งสมัยนั้นผมกินข้าวต้ม2จานหัวไชโป๊50 ตังค์ก๋วยเตี๋ยวก็จานละบาทด้วย
เป็นพันเล่มอะฮะเขาว่าเป็นพันก็ผมจะ
เลิกมา 2 ปีแล้วครับตั้งแต่โรงพิมพ์เขาเลิกพอมายุคหลังการ์ตูนญี่ปุ่นเริ่มมาตีเพื่อนรุ่นน้องผมถามว่าพี่เราจะเขียนการ์ตูนไปจนแก่ไหมเนี่ยบอกโอ้ยไม่ต้องกลัวตราบใดที่ภาษาไทยยังอยู่การ์ตูนเล่มละบาทไม่มีวันตายคนต้องอ่านแต่ไม่คิดว่าโลกก้าวหน้าโทรศัพท์เครื่องเดียวเขาสามารถจะหาในนั้นได้ในที่สุดโรงพิมพ์ก็หยุด ในยุคหนึ่งการ์ตูนไทยเล่มละบาทเคยเฟื่องฟูเคยมีนักเขียนเยอะแล้วก็คนชื่นชอบอ่านป๋าเอ็กซ์คือหนึ่งในผู้เก็บตำนานครับ